อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ยมันยางมาอย่างนี้ ยางมาอย่าง แมงไปใส่ ฮะ น้ำน้อยแม่ไปใส่ ไอ้ตัวเล็กวันนี้ เอ้ย จุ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย มาดีเร็ว มานี่มานี่มานี่ จุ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  แม่มันไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนกับคนเอาเหมือนกับ โดนมาปล่อยน่าสงสารหมา6 ตัว เดี๋ยวต้องไปถามชาวบ้านดูว่า ใครเป็นเจ้าของ น่าสงสารจัง เอ้ยหำน้อยมานี่เอ้ยเอ้ยไอตัวเล็ก หนีแดดมึง1 นาทีผ่านไป เอ้ยเอ้ยรถเลยเฮ้ยเฮ้ย มานี่แล้ว อัน เอ้ยเอ้ย จุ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 มานี่เด้2 นาทีผ่านไป ของใหญ่แล้ว ของใหญ่หำน้อยไปไหนเข้าป่าแล้วมึงเอ้ย เข้าป่าไปไหน ตัวเล็ก ไปใส่ไปใส่ มาเนี่ยเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสองตัวน่ะมาเนี่ยเฮ้ย ไปไหนจะไปไหนน่ะ เฮ้ยมาเนี่ยเอ้ยไปไหน อ๋ออ๋ออ๋อ ของมันวะ เล็กเร็ว3 นาทีปั๊บ